ตอนนั้น
ด้านข้างด้านนี้ตัวนี้รับประกันท้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ
ท้องเข่าเจ็ดเดือนเด้อค่ะ
อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์ของพ่อบุญหลากับมีมาให้ประจำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับอ่า
แม่นค่ะ เอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์หรือ <laughs> ไป
นี่ อ่า อนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ
ไปคุ้มฝูงก็ได้เด้อค่ะเด้อ
นี่แหละตีด้านข้างนั้นนี่เพียงห้าหมื่นสองวัวรับประกันท้องนะครับพี่น้องอ่าสูงใหญ่อยู่ด้วยครับเด้อราคาห้าหมื่นสองได้งัวทองนะ
สูงใหญ่ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับเด้อใครอยากจะได้ งัวราคาเกษตรกรจากพ่อบุญหลาฟาร์มนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีมาให้พี่น้องนี่ได้เลือกนี่หลายโตเลยเด้อครับพี่น้องครับมีทั้งงัวสาวน้อยนะครับพี่น้องครับราคาเบาๆแล้วก็ งัวท้องนี่มื้อนี้มีมาหลายโตเลยเด้อครับพี่น้องครับ พร้อมกันนี่นะครับพี่น้องก็ยังมีงัวอนาคตพ่อพันธุ์ให้อีกหลายโตคือเก่าครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้โตใดมื้อนี้ทางขอกของคุณพ่อบุญหลามีให้เลือกให้ชมแน่นอนครับ พิกัดเด้อครับเด้อกะอยู่ที่บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องมักใส่ใดอยากจะได้แบบใดอยู่นี่มีให้นะครับพร้อมกับส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับกะสิพามาพูดมาคุยกันก่อนอื่นนะครับพี่น้องครับกะจะพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โนนี่ค่ะ
อ่ะ
จากพ่อบุหลาฟาร์มค่ะ
อ่ะเมื่อนี้ดังน้องนุ่นนี่กะจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเนาะกะซับเปลี่ยนกันไปนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ แมนค่ะ ค่ะ
อ่าเอาน้องนุ่นนี่จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ
ตัวแรกเป็นสาวน้อยนะครับพี่น้องครับอ่า
สาวน้อยเขาสีตกใจในเด้อค่ะ เพราะว่าจับเขาฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็ให้ให้แร่ธาตุค่ะ
อ่า ครับ
เพราะว่าทางว่าเขามาใหม่ในอ่าพ่อบุหลาฟาร์มเขาสีฉีดวัคซีนให้ไอ้คือเนี่ยก่อนยาถ่ายพยาธิเด้อค่ะฉีดยาบำรุงให้เขา
ครับ ครับ ยาบำรุงอ่ะแล้วก็
ถือเข็มปุ๊บตื่นเลยค่ะ
อ่ากะติตื่นบุญชูไม่ได้หมอไม่ใช่หมอได้อลูกเด้อเอาก็เป็นธรรมชาติของวัวเด็กน้อยครับพี่น้องครับ
แมน ค่ะ
อ่าเป็นวัวสาวอายุประมาณจักเดือนครับตัวนี้
อายุประมาณเจ็ดเดือนเด้อค่ะ พี่น้อง
อา อายุประมาณเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับส้นสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ค่ะ ถึกแบ่งแม่ไป ร้อยยี่สิบได้ค่ะ
อ่าประมาณร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยยี่สิบบวก
อ่าบลอซ่าครับถามราคาให้ก่อนเลยครับตัวนี้
ค่ะ ราคาได้ค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
อ่ะสองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวน้อยน่ารักน่าเลี้ยงนี่แหละครับพี่น้องสำหรับคนงบหน่อยมีงบอยู่ประมาณ
แมน สาวน้อย
สองหมื่นกว่าอยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะอ่ะตัวนี้เลย
แมน
อ่ะจังเบิ้งงัวกันต่อครับขอช่องทางการติดต่อครับ
อ๋อช่องทางติดต่อพ่อบุหลาเด้อค่ะ ถ้าเป็นทางเอ่อซื้อออนไลน์ก็จะเป็นเพจค่ะ เพจพ่อบุหลาฟาร์มค่ะ ทาง Facebook ด้วยค่ะ พ่อบุหลาฟาร์ม เอ่อช่องทางที่สองก็คือช่องทางไลน์ค่ะ ไลน์ของนูนีค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หก ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรที่พี่บุญชูขึ้นไว้ข้างล่างทั้งสามเบอร์ค่ะ
อ่ะนี่นะครับสะดวกช่องทางใดผู้อยู่ต่างประเทศก็
ใช่ แมนค่ะ
add ไลน์หรือว่าแชทมาทางเพจทาง
ค่ะ
Facebook ได้นะครับ
ขอเบิ้งรูปเพิ่มเติมกับในไลน์หรือว่าในเพจก็ได้ค่ะ
อ่ะครับถึงว่าอยู่นี่รับประกันตามนี้ให้ทุกอย่างนะครับนู่นนี่เนาะ
รับประกันตำหนิค่ะถ้ามีตำหนิเดี๋ยวนี่สิแจ้งในคลิปเลยค่ะ
อ่ะ ครับผมอ่ะนี่นะครับดูวัวกันต่อครับพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งปกติของพ่อบุญหลานี่การส่งล่ะครับอ่ะ
การส่งก็จะส่งฟรีในโซนของภาคอีสาน
อ่ะ
ส่วนภาคอื่นๆค่ะก็ส่งได้คือกันค่ะ แต่เอ่อกะ
คุยอ่ะ
เอ่อคุยกันหลังไมค์โทรมาได้ค่ะ
คุยเรื่อง ครับผม
ใช่
อ่ะงัวบ่มีตำหนินะครับเด้อสำหรับงัวสาวหน่อยนะครับพี่น้อง
เอ่อตรงนี้เขาสิมีหลังหูขวาเขาสิเลื่อนๆแน่เด้อค่ะ
อ๋อ
เลื่อนๆน้อยๆค่ะ
นี่นะครับอ่ะ
สำนัน
ที่ว่าบ่เป็นตำหนิคือมันเหลือนสิเดี๋ยวก็หายครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่นะครับเนาะ
แต่ขาขาทกเอียงก็คือเอียงก็
อ่ะรับประกันให้อ่ะสีดำนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะย่างให้เบื้องทางนี้มันยังสีบ่หมื่นนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเด้อ
ไอ้รับประกันเบอร์สุยางค่ะ โบ๊ท <laughs> ของเสียก
ดู อ่ะเดินทางหน้าลูกเออนี่นะครับพี่น้องครับอยากจะเห็นด้านนี้นะครับเป็นวัวสาวน้อยนะครับพี่น้องครับเอาตัวแรกครับพี่น้องครับนี่
สองหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาดูตัวที่สองตัวต่อไปครับ
ใช่ ตัวที่สองต่อกันเลยค่ะสีแดงๆค่ะ
อ่ะตัวนี้ สีแดงดีแล้วก็เป็นวัวที่ตัวเต็มมากนะครับเนาะเออนี่นะครับเด้ออ่ะสวยๆเลยนะครับตัวนี้รายละเอียดของวัวครับนู่นนี่ครับ
ค่ะ รายละเอียดด้วยค่ะ เขานี่อายุประมาณสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีด้วยค่ะ
อ่ะหนึ่งปีพอดีนะครับเนาะนี่
นี่หันหน้าไปฝั่งนู้นสีแดงๆค่ะ
รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ
สูงกะร้อยสามสิบได้ค่ะ
สูงประมาณร้อยสามสิบด้วยครับพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะร้อยสามสิบแดงดีสีละเอียดนี่เลยค่ะ
ครับผม
โบทครบเครื่องเลยสำหรับแม่นี่
อ่ะ เป็นวัว บด
ค่ะ
บดอ่าครบเครื่องเลยนะครับพี่น้องแผ่นหลังย่างกว้างนะครับพี่น้องครับท้ายใหญ่ๆเงาหางใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวัวที่ลำตัวลึกนะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตา
หนาดีนะคะหนาแฮง
ขอบหูดำดีนะครับอ่ะด้านข้างด้านนี้นี่พี่น้องครับตัวใหญ่ๆลึกๆอ่ะตัวนี้ข้อพ่อบุญหลานนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
อันนี้สามหมื่นห้านะครับพี่น้องครับตัวนี้
จ้ะ สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับ
เขาน่ารักมากเลยนิสัยดี
เออ เราสิภาพเบื้องไทยนะครับพี่น้องครับนี่ดูท้ายดูจิ๋มนะครับเนาะอ่ะนี่นะครับเด้อจิ๋มดำๆนี่แผ่นหลังย่างกว้างๆเลย
<laughs> ค่ะ สีแดงเข้มเลยได้ค่ะพี่บุญชู
อ่ะ นมกะซี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
สีหัวค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อ
หันหน้ามาฝั่งนี้เลย
อ่ะ อันนี้ลงไปเออดูนี่ดึงดึงหนังขึ้นนะคุณเออดึงเบื้องท้ายยางนะครับดึงยาง
เชิดหน้าขึ้น อึด อ๋อเสียก เสียกตึง
ดึงยางออกมาทั้งคุณเออนี่เบื้องท้าก้าวขาอ่ะบ่มีปัญหาหรอกครับผม
อ่ะเดินเดินเดิน ไม่เป็นไรพ่อไม่ต้องถอนก็ได้
เออนี่นะครับเด้อเออนี่ด้านข้างนี่ครับ
นี่ ถ้าเดิน
เอานี่เบื้องท้าเดินสินะครับ
เล็บดีนะค่ะ
อ่ะเรียบดีๆนะครับเนาะอ่ะนี่สามหมื่นห้าครับพี่น้องครับสวยๆเลยนะครับเนาะ
สวย สามหมื่นห้าค่ะ ต่อรองได้เหมือนเดิม
ต่อรองได้เงาหางใหญ่ๆนะครับนี่เอาเห็นชัดไปพี่น้อง
ค่ะ ยืนพอดีเลย
เออนี่สวยๆนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับผม
ต่อไปตัวที่สามค่ะผู้เบา
อ่า อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์ของพ่อบุญหลากับมีมาให้ประจำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับอ่านี่
แมนค่ะ เอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์หรือ <laughs> ไป
อ่า อนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับ
ไปคุ้มฝูงก็ได้เด้อค่ะเด้อ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดหรืออายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอ่อลูกตัวนี้เด้อค่ะอายุประมาณเก้าเดือน
ครับผม
ค่ะเป็นลูกของเคฟหกแปดค่ะ
อ่ะลูก เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อ
ใช่ค่ะ
อ่ะ นี่
ซื้อคงเบ่งด้วยค่ะตั้งซื้อไว้เลย
ซื้อ ขงเบ้งนะครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ร้อยสี่สิบได้ค่ะร้อยสี่สิบบวก
อ่ะร้อยสี่สิบบวกตัวนี้มีความบดจัดนะครับไข่ดำสองใบนะครับพี่น้องครับองศาก็ถือว่าเฉียงดีเลยนะครับเนาะ
ค่ะ บดจัด ค่ะ
อ่าลูกของ เค เอฟหกแปดนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบื้องข้างนี่ครับพี่น้องครับอ่ะด้านข้างด้านนี้ก็อ่ะบ่มีแป้วบ่มีปานบ่มีด่างครับผม
เดินหมุนหมุนลูก
อ่ะเป็น นี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ทั้งอ่ะคอกพ่อบุญลาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะสามหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ
จะสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าตัวนี้แข็งขาบักง่ายครับพี่น้องครับ
พัน
เอาผู้ใดอยากจะได้
ดากดำ
อนาคตพอพันธุ์ที่สีถือว่าสีในบักขามเลยนะครับเด้อ นี่รูปหลังเลี่ยมตัวลึกหนังย่นๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะกำลังมองหาพอพันธุ์อยู่นะครับพี่น้องของพ่อบุญลาเพิ่นก็มีมาให้พี่น้องได้เลือก
พ่อหมุนมาทางพี่พ่อหมุนหมุนมา
นะครับเนาะ อ่ะดูครั้งนี้ครับผม อ่ะนี่นะครับเด้อ
ต่อรองได้คือเก่าได้ค่ะ
ต่อรองได้ทุกตัวแล้วก็ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับพี่น้อง
ใช่
อ่ะเมื่อกีบเล็บไกลๆนะครับ อ่ะนี่ไข่สองใบเสมอกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ใช่
อ่ะ เอานี่แหละพี่น้องครับพอพันธุ์ตัวที่หนึ่งครับมีมาให้เลือกหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลังตัวที่สองนะครับเนาะ
วันนี้ตัวที่สองค่ะตัวนี้ขุนพล
อ่า ตัวนี้ชื่อขุนพลนะครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะจะได้จำชื่อได้
ตัวนี้ชื่อขุนพลนะครับพี่น้องครับอ่า ขุนพลเนาะ
อายุเก้าเดือนเหมือนกันเลยค่ะตัวนี้
ตัวนี้อายุเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับเอาเบื้องส้นหนาก่อนบดบดเลยนะครับพี่น้องครับเป็นลูกของพอตัวไหนครับ
ค่ะร้อยสี่สิบ โบท อันนี้เป็นสามหนึ่งค่ะ
ตัวนี้เป็น เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ
หมุนพอหมุนมานี่
อ่านี่นะครับเออ
ยืน จึงจึงไว้หมุนทางนี้ก็ได้พอ
นี่นะครับเด้ออ่ะด้านนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวจะให้เห็นสีชัดๆนะครับเนาะ
เบรกเบรก
อ่ะตัวนี้กล้ามเนื้อแข้งขาเนี่ยใหญ่ขึ้นกันนะครับเนาะตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบค่ะร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องครับ
ไล่ๆกันกับ
อ่ะ
คุณคุณพ่นคงเบ่งไล่ๆกันค่ะ
หุ่นใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องเด้ออ่ะ
เก้าเดือน
นี่นะครับไข่ดำอ่ะ
เบรก
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทซ้ำกันเลยค่ะ
สามหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับยืนยกๆใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องครับอ่ะนี่แหละอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะมาเลือกมาชมเอา
ค่ะ หนาเขาหวานนะคะ <laughs> ตัวนี้
นะครับเดี๋ยวจะพาเบื้องหน้าชัดๆครับพี่น้องครับอ่ะ ขอบหูนี่ดำบดอ่าจัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เห็นไปนะครับเนาะนี่รูปร่างหน้าตาบดจัดนะครับ นี่เด้อแข้งขาครับผม นี่นะครับเดี๋ยวให้เบื้องทายยางกันหน่อยพี่น้องครับดูท่าเดินนะครับเนาะ อ่ะ
พอเดินหมุนมาพี่หมุนมา
นี่นะ อ่ะนี่นะครับเด้อด้านข้างด้านนี้พี่น้องเห็นชัดไหมครับผมไข่สองใบดำเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ
องศาของพอพันธุ์ได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับเอของพอบุญหลา
ครับอ่ะนี่นะครับเด้อเดินโชว์เลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปครับพอพันธุ์ยังมีให้เลือกอีกด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตัวที่
อ่า
ห้า
ตัวนี้ก็ถือว่า
สำหรับสำหรับพอพันธุ์เป็นตัวที่สาม
อ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะล้นธรรมชาติ
เดี๋ยวจะดึงอวยมาทางนี้ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะเดี๋ยวจะไล่ไปทางพุ่นให้เบิ้งชัดๆนะครับเนาะ
ติดติดกระทบ
อ่
ฉีดอันฉีดยาขาพยาธิหายยืนซื่อๆอยู่หอดกับว่าเดือ
อ่ะ ตัวนี้
ค่ะ
อ่าสวยๆเลยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ
หน้าหวานหวาน
อ่านี่นะครับเด้อ อ่ะตัวนี้นะครับพี่น้องครับลูกของพ่อไหนครับ
เป็นลูกของฮุสตันค่ะ
ลูกฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งมีความอ่าใหญ่ความลึกด้วยครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่มากหล่นธรรมชาติตัวนี้จักเดือนละครับ
ค่ะ อายุเก้าเดือนซ้ำกันค่ะแต่เขาเป็นงวดหน่อยใหญ่เตะค่ะตัวใหญ่ก็มูเลย
อ่า งัวโครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบื้องข้างนี่ครับผมอ่ะ
ค่ะโครงสร้างใหญ่
นี่นะครับเด้ออ่ะจากเบื้องหน้านะครับพี่น้องครับ
ติดติดกระทบไปด้วยค่ะหูเขา
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับแบบนี้อย่างใหญ่เลยมาเบื้องว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะคะชื่อจูมงนะคะเปิดไว้ สี่หมื่นสามพัน บาทค่ะ
อ่ะจูมงนี่สี่หมื่นสามพันนะครับอันนี้คืองัวโตใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะงัวหน่อยใหญ่อ่างลึกเอาไข่สองใบเสมอคือกันกีบเล็บกีบเท่าก็ดีนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ แมนค่ะ สูงกว่าสองตัวนั้นเนาะร้อย
อ่ะ ตัวนี้จะใหญ่ก็ตัวสองตัวเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ เกือบร้อยสี่สิบห้าป่ะค่ะ
นอก ตั้งๆนะครับเนาะอ่ะ นี่นะครับเด้อ
บ่บ่ถึงร้อยสี่สิบห้าดอกแต่บวกหลายอยู่ค่ะ
อ่ะนี่นะครับเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ อ่ะ เอานี่แหละส่วนถ่ายนะครับเนาะ
พอบุหลาดึงมาทางนี้แล้ว
เอออันมันยืนขวางแดดครับผมเออยืนทางนี้เออนี่นะครับ
เบรกลูกเบรก
อ่ะจอดนะครับเนาะ นี่สี่หมื่นเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสามพัน บาทค่ะจูมง
สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องชื่อจูมงเดี๋ยวส่วนหนานะครับนี่หนารอๆเลยพี่น้องครับ
หนาเขาหวานค่ะ
นี่หนารอๆเบื้องไกลๆนะครับพี่น้องครับ
ตรงแก้มเขามีรอยแต้ม
อ่ะนี่ นอกอย่างไงนะครับรุ่นธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ส่วนหางอ่ะนี่แหละครับตำหนิบ่มีนะครับเด้อตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงไกลๆเอาครับพี่น้องครับ
อ่ะทาทาสีกับมีแค่นี้นะคะ
อ่ะ
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนปานค่ะ
ตรงที่เป็นอ่าปานนะครับพี่น้องครับ
นิดเดียว
อ่ะนิดเดียวนะครับแต่โล่นธรรมชาตินี่ย่างสวยเลย
รู้เรื่องมากเลยค่ะตัวนี้น่ารัก
อ่ะ นี่ เชื่องนะครับเด้อตัวนี้เอามาตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับตัวต่อไปครับผม
ตัวที่หกค่ะงัวสาว
ต่อไปเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับ
ตัวตัวนี้ตัวนี้
เออนี่นะครับเด้อต่อไปเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนค่ะสำหรับตัวนี้
อ่ะตัวนี้ เป็นงัวสาวอายุ สิบเจ็ด สิบแปด
ค่ะ
เดือนนะครับส้น
อันค่ะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นผสมไปแล้วแต่เฮาบ่มีหลักฐานบ่มีใบบ่มีหยังเลยอันนี้เฮาก็เลยตีเป็นงัวท้องว่างงัวสาวเด้อค่ะพี่บุญชู
ท้อง อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะถือว่าตีเป็นงัวสาวอาจจะผสมมาแล้วนี่ก็บ่แน่ใจนะครับพี่น้องครับอ่าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แมนค่ะ ส่วนสูงร้อยสี่สิบบวก
หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ค่ะร้อยสี่สิบบวกสี เม็ดข้าวเปลือก
ครับผม
มาค่ะสีเม็ดข้าวเปลือก บดครบเครื่องเลยสำหรับแม่นี้เด้อค่ะสิบเจ็ด
อ่ะ
สิบแปด เดือน
อ่ะมีความลึกด้วยครับพี่น้องครับพวงหางใหญ่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ หนาดีเด้อค่ะ
หูสั่นนะครับผู้ใดบัก
หมุนบ่
มักบรามันหูสั่นนะครับเนาะเออนี่นะครับเด้อ
เดินบ่
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ทางโน้นนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับเด้อเบิ่งส่วนหน้าก่อนนะครับเนาะหูสั่นๆนี่แหละหัวเฉียงๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งส่วนท้ายนะครับพี่น้อง
ค่ะ โอ้โอ้หมดหมด
อ่านี่นะครับเด้อเดี๋ยว นี่เดี๋ยวพายางเบิ่งส่วนท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ยางเบิ่งเห็นทุกข้างครับพี่น้องครับนี่ด้านท้ายนะครับเด้ออ่ะเห็นไป อ่ะ เบื้องด้านข้างท่านอีกทีครับพี่น้อง อ่ะดูแผ่นหลังกว้างๆเลยตัวนี้ อ่ะ
ฉีดวัคซีนฆ่าพยาธิไหแร่ธาตุแล้วเด้อค่ะถูกโตเลย
ครับ อ่ะวัคซีนอ่าลัมปีพยาธิ
ลำปียังค่ะลำปียังแค่
โอยังนะครับ
ยาฆ่าพยาธิแบบพวกวิตามินยาบำรุงสินะคะ
แล้วครับพยาธิ อ่ายาถ่ายพยาธิยาบำรุงนะครับพี่น้องครับเอาให้มันครบแล้วกีบเล็บแข้งขานี่บ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งไกลๆนมกะ
แมนค่ะ ค่ะ สมบูรณ์ดี
อ่าสีหัวบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะ วัวสาวครับตัวแรกครับตัวต่อไปครับผม
เอ่อเป็นงัวรับประกันทองค่ะต่อไป
อ่ะ ต่อไปก็จะจะเป็นอ่าเข้าสู่โหมด
ตัวนี้เลย เดินอ้วน
งัวท้องนะครับพี่น้องครับวัวท้องตัวนี้ก็เป็นโลนธรรมชาตินะครับเด้อ
แมนค่ะโล้นธรรมชาติ
อ่าอย่างสวยเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะโลนธรรมชาติสวยๆนะครับพี่น้องตัวนี้ก็งัวท้องขึ้นรับประกันท้องให้แล้วนะครับเด้ออ่ะนี่นะครับเด้อี
ค่ะ ส
อ่ะ เดี๋ยวเด้ออ่ะ ตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะจัดทาให้สวยๆครับพี่น้องครับ
หนูเดินมา มาหนูถือไปให้จับไปให้
อ่ะ อ่ะไปแล้ว
โอเค
อ่ะตัวนี้อ่าโลนธรรมชาติท้องจักเดือนละครับ
ค่ะ ทองทองปีศาจแดงนะคะอายุครรภ์หกถึงเจ็ดเดือน
อ่ะ
แต่แจ้งพี่น้องไว้ก่อนนะคะว่าถ้างัวทองทุกโตสีโพสต์คลิปไว้ในเพจพ่อบุญหลาฟาร์ม
ครับ
หรือถ้าพี่น้องขอเบิ้งกะเบิ้งส่งให้ได้ค่ะแต่ถ้าหลักฐานตะกี้เฮาสิถ่ายเอ่อเฮาสิปิ่นออกมาให้เบิ้งกันบ่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้เราจะเป็นคลิปเลยซึ่งเฮาจะถ่ายทั้งตัวงัวแล้วก็ถ่ายเอ่อจอที่เพิ่นเอาอุลตราซาวด์ไว้อัลตราซาวด์ไว้เด้อค่ะ
ครับ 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 อ่ะนี่ก็
ทุกตัวเลยสำหรับวัวท้อง
ก็คือคลิปตรวจท้องเพิ่นจะโพสต์ไว้ในเฟซในเพจแล้วใครอยากได้ขอได้นะครับส่งทางไลน์ก็ได้นะครับพี่น้อง
แมนค่ะ ในเพจ ค่ะ ได้หมดเลย
เอาเป็นวัวสาวท้องแรกส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้าค่ะ
ร้อยสามสิบห้าได้นะครับพี่น้อง
ร้อยสามสิบห้าบวกได้ค่ะ
อ่ะนี่ลักษณะเด่นนะครับเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดินเดี๋ยวพาเดินให้ดูนะคะ
อ่ะเดี๋ยวนะครับอ่า
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะไล่เพียงที่ละขางนะครับพี่น้องอ่ะเงาหางบักใหญ่นะครับพี่น้องครับคนไทยนะครับเนาะ
โบทครบเครื่อง
เออ รับประกันท้องนะครับเนาะ
รับประกันท้องเลยตรงตรงบักแอลเขาทางขวามีห้อยแป้วเหลินอยู่ด้วยค่ะซ้ำนั้น
อ่ะ นี่นะครับ ด้านข้างด้านนี้ตัวนี้รับประกันท้องเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับ
ท้องเข่าเจ็ดเดือนด้วยค่ะ
อ่ะ
ท้องเข้าเจ็ดเดือน
อ่ะท้องใหญ่แล้วครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้า
แมนเป็นลูกว่าลูกแรกด้วยค่ะแล้วนมเขาน่ะลงแล้ว
ครับ
ค่ะ ลงเขาเอิ้นนมลงเต่าตั้งเต่าแล้ว
ครับ อ่ะ นี่หางยาวๆเลยพี่น้องครับอ่ะนมเต็งแล้วครับพี่น้องจิ้มดำสนิทเลยนะครับเนาะดูแผ่นหลัง
ท้อง
ดูชัดๆนะครับอ่ะสี่หมื่นเก้ารับประกันทองครับ
เดี๋ยว <laughs> เพิ่งลืมมีใบ
ปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับ
กำหนดคลอดแปดธันวานะคะ
อ่ะ
ค่ะ ปีศาจแดง
อ่ะปีศาจแดงนะครับพี่น้องเด้อ
ใช่ ปิ้วดมใบเจ้าของ
อ่ะ อ่ะนี่แหละครับเด้อ
<laughs> อ่ะพ่อบุญหลาถือไว้เด้อ
ผู้ใดอยากได้กับมือเลยก็ครับรับประกันท้องตัวแรกครับตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวที่สองค่ะเป็นสีแดง
แดงใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องครับ
เอ่อใหม่ๆแดงเม็ดบักขาม
ครับ
แดงจน <laughs> สำหรับแม่นี้นะคะแม่ที่สองสำหรับว่ารับประกันทองค่ะ
อ่ะ นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ
ตรงคอเขาจะมีลายแฟนซี
อ่ะ
สำหรับแม่นี้เด้อหนาดำ โบดจัด <laughs> ค่ะ
ครับตัวนี้ท้องพอใดครับ
ทองพริกแดงค่ะ
ท้องกับพริกแดงนะครับพี่น้องครับเอสเคห้าแปดหนึ่ง
พริกแดงค่ะเดี๋ยวหนูยืนให้ก็ได้ กำหนดคลอดห้ามกราหกหก
อ่ะผสมวันที่นะครับ
ผสมวันที่ยี่สิบหกมีนาหกห้า
อ่ะนี่นะครับเด้อ
ค่ะ พริกแดง
อ่ะ นี่นะครับตัวนี้เป็นลูกที่สองมันปะ
น่าจะตัวสามในท้องค่ะ
สองหรือสามนี่แหละพี่น้องบ่เกินนี่นะครับเนาะ
ค่ะ เป็นแม่แยกลูกด้วยค่ะ
อ่ะ
ลูกเขาเป็นลูกตัวผู้แยกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกได้ค่ะสำหรับแม่นีเด้อพี่น้องค่ะ
อ่ะ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะต่อรองได้คือเก่า
อันนี้ ครับ
ค่ะ
อ่ะหาหมื่นสองนี่
ต่อ สองพันบาทค่ะ
ครับ
หูได้ค่ะจับได้บายได้
อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องอ่ะ
ดำหดนา
นี่แหละนี่นะครับเด้อจิ้มดำๆสนิทเลยนมกะสีหัวตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครบค่ะ ตำนี้บ่มีเด้อค่ะพี่น้อง
อ่ะ
ไม่เคยเป็นลำปี
ครับผม อ่ะผู้ใดอยากจะได้ตัวใดนะครับพี่น้องครับอ่ะเลือกชมมาเลยนะครับพี่น้อง
หน้าดำ หมุนปะค่ะเดินไหมเผื่อพี่น้องอยากเบิ้งทาเดิน
อ่ะอยากเบื้องถ้าเดินด้านข้างนะ
<laughs> ผู้ละเสียกหมุนเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวผมไล่เบื้องทายางกันเลยครับผมเออนี่นะครับได้เห็นเรื่องทายางแล้วก็เบื้องด้านข้างด้านนี้น้ำนะครับพี่น้องครับ
โอเคโอเค
อ่ะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะเบื้องกัน
พี่บุญชูว่าตัวนี้ท้องหาเขาหกเดือนแล้วเด้อค่ะ
ครับ
ยี่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกกันยานี่ หกเดือนค่ะ
อ่ะนี่นะครับตามใบเลยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไล่เอานะครับเนาะนี่แหละตีด้านข้างด้านนี้เพียงห้าหมื่นสองวอนรับประกันท้องนะครับพี่น้องอ่ะสูงใหญ่อยู่เด้อครับเด้อราคาห้าหมื่นสองได้งวดทองนะครับปีศาจแดง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ สูงใหญ่ ค่ะ รับประกันท้องค่ะ
อ่ะรับประกันท้องนะครับพี่น้องครับ ปีศาจแดงหรือพริกแดงเนี่ยพี่น้องตัวนี้เมื่อกี้นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปครับผมอ่ะ
ต่อไปตัวที่สามตัวนี้สีแดง
อ่ะ
เม็ดมะขาม <laughs> แดงจนไหม
ครับตัวนี้สี แดงใหม่แดงเข้ม
แดงจริงๆค่ะแดงเข้ม
คือกันนะครับอ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ท้องกับพอไดครับ
ตัวนี้ท้องของตูมตามค่ะ
อ่ะตูมตามนะครับพี่น้อง
ท้องตูมตามเดี๋ยวแจ้งพี่น้องกันเด้อค่ะแม่นี่ท้องเขาแปดเดือนอ่าสิบเจ็ดกันยานี่คือเขาสีขอดบ่ค่ะแต่แต่แต่เจ้าของว่าบอกว่า
ครับ
รอบรอบที่ทับเนี่ย รอบสิบธันวาเนี่ยเขาบ่ติดสิเป็นสามสิบธันวาซึ่งถัดไปอีกประมาณยี่สิบวัน
ครับ
ค่ะจะประมาณเดือนวันที่เอ่อวันที่สิบ สิบตุลามาค่ะ
ครับผม
ประมาณวันที่สิบ ตุลาละกัน
อ่ะ
ถ้าตีไปแบบยี่สิบวันนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะประมาณ
ครับ
กลางๆตุลาต้นตุลาประมาณนี้ค่ะที่เขากำหนดคลอดคือถัดไปอีกยี่สิบวัน
อ่ะ
สำหรับแม่นี่
ครับผมอ่ะสูงไง
ค่ะท้องเข้าแปดเดือน
สูงไงเด้อครับพี่น้องครับท้องแก่แล้วนะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้หกหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับสีแดงดีสูงกระแตะต่อยห้าสิบบวกลบได้พี่น้องครับตัวนี้ไทย
ค่ะแดง ร้อย
อ่ะตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
แดงดีเลย
เอานี่แหละแดงดีขอบหูดำบดนะครับเนาะแข้งขา
เชื่องเชื่องหูหูเลยค่ะ
ถุงเท้าดำนะครับพี่น้องครับเออนี่นะครับเด้อ
ทั้งนี้
อ่ะนี่นะครับ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้หกหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับยังราคาเดิมอยู่เด้อพี่น้องเด้อหกหมื่นเก้าคือเก่าเนาะถามสองเทียกับหกหมื่นเก้านะครับพี่น้องอ่ะ
ใช่ ขาดำ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่าทางจิ๋มทางไทยนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อ อ่ะส่วนจิ๋มส่วนไทยนะครับพี่น้องจิ๋มดำสนิทนะครับเด้อนี่เงาหางนะครับพี่น้องบุรุษพี่น้องเห็นบ่มันหย่อนนะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ
ตัว
อ่ะ
กลับมาเป็นแม่สาวอีกรอบด้วยค่ะเพราะว่า
กลับมาเป็นแม่สาวอีกรอบนะครั่บพี่น้องครับ
ใช
อ่ะ
นี่
อ่ะ
แม่สาวลูกซีวายค่ะอายุยี่สิบ ยี่สิบสองเดือนยี่สิบสามเดือน
อ่ะ อันนี้เป็นงัวสาวนะครับเด้อพี่น้องครับเอาลุกขึ้นลุกเร็ว
ค่ะ เขามีใบเด้อบ่ได้ถือใบออกมา <laughs> มีใบลูกซีวายค่ะ
อ่ะ นี่นะครับเด้ออันนี้มีใบนะครับลูกซีไว้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสู้จะไล่ลุกขึ้นให้เบิ้งนะครับเนาะ
แบบหนาหย่นแห้งขี่คานแล้ว
หนาๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัวนี้
<laughs> ขี่คานเบื้องเหนือเหนือจนกองอยู่ข้างล่างหย่นแห้ง
ครับผม อ่ะ ใหญ่บักคักเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อโอ้ยบ่ลุกเลยครับพี่น้อง
<laughs> คิดว่าหยอกสิ
อ่ะตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะ จับไว้ให้นะครับพี่น้องครับอ่ะจะได้สวยๆนะครับพี่น้องทางนี้ลูก
เอา
อ่ะเดินทางนี้ลูก เออ นี่นะครับเด้ออ่ะทางนี้อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อตัวนี้ลูกซี
โอ้แดงใหญ่
วาย ศูนย์ เก้า หกอายุ
ใช่ค่ะ อายุยี่สิบสามเดือนค่ะ
ประมาณ ยี่สิบสามเดือนนะครับเด้อ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้ท่านผสมนะครับเนาะ
ยังค่ะเป็นสาวเลย
อ่ะเป็น สาวอ่าท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องครับ อ่ะรอผสมตัวใหญ่มากยาวมากแล้วก็กล้ามเนื้อเนื้อหนังนี่หลายเลยครับพี่น้องครับ
มี ค่ะ ตีแต่ว่ามีห้อยลำปีนะคะสำนันล่ะ
ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็เคยเป็นลำปีมาสนละครับพี่น้องครับ
เคยหายแล้วค่ะ
หายแล้วแต่ว่าเนื้อตัวนี่สวยงามครับโพดครับผมนี่ง้อเชิงเชิงหูหูครับพี่น้องครับ หน้าอกใหญ่ๆเลยกว้างๆเนาะตัวนี้นี่เบิ้งยืนยกยืนเฉิดดีแล้วก็ นี่นะครับเด้อกีบเล็บนะครับเนาะ อ่ะ นี่ด้านท้ายเอาตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับตัวนี้หกหมื่นเจ็ดพันนะครับเด้อเอา
แมนค่ะ
มักชอบงัวสาวใส่ใหญ่หนังหนานะครับพี่น้องครับตัวนี้เลย
โบ๊ทครบเครื่อง สำหรับแม่นี่
อ่ะเงาหางเอาพอเอาไว้ข้างท่านนี้ครับบัดนี้เดี๋ยวจะเห็นข้างนี้นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่
นี่สวย
ใหญ่ๆสวยๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ยืนยกบักคักนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆสวยๆเอากีบเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาหางกับบ่ดอกนะครับพี่น้องครับ
ครบค่ะ สมบูรณ์
เอาพอเบิ้งเบิ้งทายยางให้จักน้อยนะครับเออเดิน เดินหน้านิดนึงนะครับเนาะเออนี่ เดินเดินเดินลูกเดินอ่ะนี่นะครับเด้อ
<laughs> ว่าอย่างอย่าง
มันบ่จากยางครับพี่น้องครับ
แต่สวย คิดว่าถ้าเขาเป็นสัตว์สิผสมออกฟอร์ดว่าออกฟอร์ดกับ
โอ้
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
อันนี้บอกพี่น้องไว้
อ่ะเดิน
ถ้าเขาเป็นสัตว์
นี่นะครับขาบ่ทกบ่ถอนนะพี่น้องเด้อให้เบิ้งทายยางสวยๆนี่แหละครับผมเอาอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับต่อไปครับผม
ด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นว่าแม่ลูกด้วยค่ะเมื่อนี้
อ่ะ โน่ หางหมกใหญ่นะครับปิดท้ายก็จะด้วยด้วยง้อแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ ลูกเทพๆเลย
เอ้ยลูกอยู่ใส่อู้นู่นลูกค่ะ
ลูกอยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้องครับ
โคมนั่นเลยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวัวแม่ลูกกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พ่อบุญเราผูกง้อไว้จะเข้ากันนะครับเนาะ
ได้
อ่ะ
แม่ <laughs> แม่เขากำลังเล็มหญ้า
อยากได้ตัวใด อันนี้แม่กินหญ้าดีๆนะครับพี่น้องครับอ่ะลูกคือตัวยืนอยู่พูนนะครับพี่น้องครับอ่ะ เดี๋ยวจะไปไล่มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะหนังหนาดีด้วยครับพี่น้องครับลูกเพิ่นน่ะ อ่ามาเบิ่งว่าลูกพอใดนะครับเด้ออ่ามาลูกมาเร็ว
กินหญ้าหลายค่ะ ไว้ใหญ่ไว้
นี่ตัวนี้แหละ ตัวอ่าย่างหนานะครับพี่น้องครับ
ซุปเปอร์เอ็ก
เป็นลูกของซุปเปอร์เอ็กนะครับเนาะเออ
ค่ะ
ลูกของซุปเปอร์เอ็กนี่
แม่กับลูก
ย่างหนาเลย คู่นี้ซุปเปอร์เอ็กนี่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
อ่าลูกหาเดือนนะคะลูกเขาหาเดือน
ลูกหาเดือนนะครับซุปเปอร์เอ็กเนาะบักใหญ่วันนี้แม่เขาผสมไปครับ
ใช่ แม่ยังท้องว่างอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเขาคุ้มกินนมตลอดเลย
แม่ท้อง อ่าแม่ท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องลูกแม่นี่เริ่มไม่อยากให้ลูกกินนมแล้วพี่น้องครับไทยสูงใหญ่อยู่นะครับตัวนี้เด้อสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ค่ะ ร้อย ร้อยสี่สิบห้าค่ะร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้
ค่ะ หน้าหวานแห้งทั้งแม่ทั้งลูก
คู่นี้นะครับเด้ออ่า มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ค่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
อ่ะคู่นี้เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับลูกย่างหนานะครับเนาะ
แมนค่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดลูกอย่างหนาเลยนะครับพี่น้อง อ่ะใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ อ่ะเบิ้งมุมกว้างๆให้พี่ให้น้องได้เห็นชัดๆนะครับเนาะนี่แม่เพิ่น
แม่ค่ะ
เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
เป็นลูกแรกเด้อค่ะเป็นงัวลูกแรก
เป็นวัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ
จ้า งัวลูกแรกลูกอายุห้าเดือนโอ้กินน้ำแล้ว
อ่ะเบิ้งใกล้ๆนี่หนังหนานะครับพี่น้องครับอ่ะหนังหนาทรายใหญ่เลยเออ
เนื้อหนังดีค่ะ
งอหัวเสียครับพี่น้อง
<laughs> หัวหายแล้ว
<laughs> นี่นะครับได้กินน้ำอยู่เอา
เขาเล่นมายากล
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะด้านข้างด้านนี้หนาบักคักนะครับเด้อเจ็ดหมื่นเจ็ดคู่นี่พี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะนี่แหละข้อของพ่อบุญหลาก็ถือว่ามีมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมอยู่ประจำนะครับงัวกสิมาเกรดนี่ราคานี่ครับพี่น้องครับ
แมน ล้อมือแม่เขาเป็นสัตว์คือกันค่ะ
อ่ะ อ่ะมื้อนี้ก็มีมาให้ครับนี่นะครับเนาะ
แมนค่ะ
อ่ะ
วัวท้องวัวผู้บ่าวอนาคตพ่อพันธุ์วัวสาวหน่อยค่ะ
นี่นะ ครับ อ่ะ
จ้ะ หรืออยากพี่น้องถ้าอยากมาเบิ่งหน้าคอกกับมาได้เด้อค่ะอยู่ที่ย้ำอีกรอบนะคะ
ครับ
บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะห่างออกจากตัวอำเภอหนองสองห้องสิบห้ากิโลห่างออกจากอำเภอนาเชือกค่ะยี่สิบสองกิโลสิเป็นเส้นหนองสองห้องนาเชือกเด้อค่ะ
ครับผม
ถ้ามาฮอดเราก็โทรหาพ่อบุญหลาได้ค่ะ
อ่ะนี่แหละครับ
เอ่อสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะทางทางช่องพี่ Boonchoo Channel ค่ะพ่อบุญหลาฟาร์มสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ